ชาวเขมรล้อเลียนอาหารไทยเอามาจากแหล่งน้ำสกปรก หารู้ไม่นั่นคือซุปเปอร์ฟู้ดที่ทั่วโลกกำลังต้องการ สวัสดีครับ ท่านกำลังเข้าสู่ Fung Comment ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าครับ เรื่องราวของวันนี้เกิดจากชาวเขมรท่านหนึ่ง จากเพจ Amazing อาเซียน ได้โพสต์เชิงล้อเลียนว่า อาหารไทยดั้งเดิมต้นตำรับจากป่า ก็คือต้องการล้อเลียนว่าอาหารไทยก็คืออาหารคนป่า โดยเขาได้โพสต์รูปมือที่กำลังยกพืชน้ำสีเขียวชนิดหนึ่งขึ้นมาจากน้ำ และเจ้าของโพสต์ยังได้คอมเมนต์เชิงเย้ยหยันอีกว่า อาหารปนเปื้อนจากน้ำเสีย มีแบคทีเรียจากน้ำ มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่กิน ที่เขมรไม่กินของแบบนี้ โดยเรื่องนี้ทำให้เกิดประเด็นโต้เถียงกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งพืชน้ำสีเขียวที่เป็นประเด็นในรูปก็คือผำหรือไข่น้ำ หรือบางที่ก็เรียกว่าไข่ผำ โดยผำเป็นพืชน้ำที่มีขนาดเล็กมาก รูปร่างคล้ายไข่ปลา เป็นเม็ดกลมสีเขียวขนาดเล็ก กระจายคลุมเหนือผิวน้ำเป็นแพ มีขึ้นตามแหล่งน้ำที่เป็นน้ำนิ่ง เช่นบึงหรือหนองน้ำธรรมชาติทั่วไป โดยปกติจะมีมากในแหล่งน้ำธรรมชาติที่ไม่มีน้ำไหลเวียน ซึ่งสามารถพบเจอได้เฉพาะแหล่งน้ำที่สะอาดเท่านั้น การเก็บเกี่ยวผำจะใช้สวิงช้อนขึ้นมาจากน้ำ แล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนที่จะนำไปปรุงอาหาร ไข่ผำเป็นพืชผักพื้นบ้านที่นิยมนำไปประกอบอาหารมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยนิยมนำไปแกงหรือผัด บางที่ก็ใส่เป็นส่วนประกอบของอาหารคาวหวาน นอกจากจะเป็นวัตถุดิบหลักของอาหาร หรือเป็นตัวช่วยในการเพิ่มรสชาติ ไข่ผำยังมีคุณค่าทางอาหารอย่างมากเลยทีเดียว โดยไข่ผำมีโปรตีนสูงมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแห้ง ไข่ผำ หนึ่งร้อย กรัมประกอบด้วยเส้นใย ศูนย์จุดสาม กรัม แคลเซียม ห้าสิบเก้า มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส ยี่สิบห้า มิลลิกรัม เหล็ก หกจุดหก มิลลิกรัม และมีวิตามิน เอ บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน ซี ไนอาซีน และมีกรดอะมิโนที่จำเป็นหลายชนิด เช่น ลิวซีน ไลซีน วาลีน ฟีนิลอะลานีน ทีโอนีน ไอโซลิวซีน และมีเบต้าแคโรทีนสูงมาก มีรายงานการวิจัยมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ รักษาท้องผูก ต้านการติดเชื้อ ช่วยปรับสภาพร่างกายให้เป็นด่างในสภาวะคนที่เครียด คนที่มีร่างกายความเป็นกรดจากอาหาร และช่วยรักษาภาวะซีดในคนที่เป็นโรคโลหิตจางได้อีกด้วย ด้วยประโยชน์ที่มากมาย ผำจึงเป็นพืชน้ำล้ำค่าที่มีฉายาว่าคาเวียร์เขียว หรือกรีนคาเวียร์ โดยปัจจุบันไข่ผำหรือวูเฟียได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นสุดยอดซุปเปอร์ฟู้ดของอาหารแห่งอนาคต เพราะเป็นพืชที่มีโภชนาการครบถ้วนสูงมากที่สุดชนิดหนึ่งของโลก ทั้งวิตามิน แร่ธาตุ ไฟเบอร์ โปรตีน ในปัจจุบันไข่ผำกำลังเป็นที่ต้องการของตลาด และยังมีผู้เพาะเลี้ยงจำนวนไม่มาก ถือเป็นโอกาสสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทย แต่การเพาะเลี้ยงไข่ผำเพื่อการส่งออก ต้องควบคุมคุณภาพน้ำและการเพาะเลี้ยงต้องมีมาตรฐานและผ่านการตรวจสอบ โดยไข่ผำอบแห้งเกรดส่งนอกอยู่ที่กิโลกรัมละ สามหมื่น บาท และเมื่อชาวเขมรล้อเลียนเรื่องผำกับคนไทย กล่าวหาว่าผำเป็นพืชน้ำที่คนไทยเก็บมาจากแหล่งน้ำที่ปนเปื้อนหรือสกปรก เรื่องนี้ชาวเน็ตไทยจะคิดเห็นกันอย่างไร เราไปฟังความคิดเห็นชาวเน็ตไทยว่าคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง เมื่อชาวกัมพูชาทำภาพล้อเลียนผำพืชน้ำพื้นบ้านของไทย โดยความคิดเห็นแรกเป็นชาวเขมรได้กล่าวว่า อาหารคนป่าจากเขาอันไต ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวไทยได้กล่าวถึงเจ้าของโพสต์ว่า โง่ก็แค่อยู่เงียบๆโชว์ความด้อยการศึกษาอีกแล้ว ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เขมรไม่รู้จักไข่ผำมันเป็นซุปเปอร์ฟู้ดชนิดหนึ่งไฟเบอร์สูงโปรตีนสูง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เทคโนโลยีด้านอาหารยังเป็นสิ่งที่ห่างไกลของเขมร สำหรับความคิดเห็นนี้เจ้าของโพสต์ชาวเขมรได้เข้ามาตอบกลับว่า อาหารไทยมีการกินเนื้อดิบที่มีโรคขี้วัวมีแบคทีเรียจากน้ำไม่มีแบบนี้ในอาหารเขมร ความคิดเห็นคนไทยท่านต่อมาได้กล่าวว่า ไข่ผำเป็นพืชน้ำขนาดเล็กที่มีคุณค่าทางอาหารสูงไม่ใช่แค่คนไทยที่กินแต่หลายประเทศกำลังให้ความสนใจประโยชน์ของมันคล้ายกับสาหร่ายสไปรูไลนา ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า อาหารชนิดนี้มีโปรตีนสูงกว่าเนื้อหมาได้โปรดหาความรู้หรือออกไปดูโลกบ้าง สำหรับความคิดเห็นนี้เจ้าของโพสต์ชาวเขมรได้เข้ามาตอบกลับว่า อีน่าขยะแขยงพวกคุณแค่กำลังพยายามปกป้องการกินอาหารปนเปื้อนจากน้ำเสียนี่มันแบบฉบับของคนไทยจริงๆพร้อมกันนี้ยังได้ใส่อีโมจิรูปอ้วกในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ซึ่งคนไทยก็ตอบกลับเจ้าของโพสต์ชาวเขมรไปอีกว่า ผำปลูกได้แค่ในน้ำสะอาดและภายใต้สภาพแวดล้อมแบบออร์แกนิกคนเขมรนี่ช่างฉลาดจริงๆกระแสผำหรือวูฟเฟียมาจากตะวันตกเป็นอาหารแห่งอนาคตแต่คนเขมรมักติดอยู่กับอดีตที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกคุณไม่มีทางเข้าใจเรื่องนี้น่าสงสารจริงๆหลังจากนี้จะเป็นความคิดเห็นของคนไทยล้วนๆนะครับเพราะชาวเขมรไม่กล้าจะคอมเมนต์อีกเลยมีแต่มากดหัวเราะให้กับโพสต์แต่ไม่มีใครกล้าคอมเมนต์ โดยความคิดเห็นคนไทยคนต่อมาได้กล่าวว่า ฉลาดน้อยสมกับเป็นเขมรสุดๆเพราะการศึกษามันน้อย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เพราะประเทศมีคนแบบคุณนี่ไงกัมพูชาถึงยังด้อยพัฒนา ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า สิ่งที่คุณเอามาล้อตอนนี้เป็นซุปเปอร์ฟู้ดระดับ high-end แล้วมีงานวิจัยรองรับว่าเป็นแหล่งอาหารโปรตีนสูงของอนาคตด้วย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เขมรถ้าไม่รู้จริงก็อยู่เงียบๆเถอะนะเจ้าพืชนี้เป็นพืชที่เติบโตในน้ำสะอาดเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ผำคืออาหารแห่งอนาคตถ้าโลกแตกผำจะเป็นหนึ่งในพืชหรืออาหารที่เอาไปนอกโลกด้วยแน่นอนโตไวเลี้ยงไม่ยากแถมสารอาหารก็เยอะอีกด้วย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า คงจะสู้อาหารกัมพูชาที่คนชอบกินที่สุดกินได้ทุกเมื่อและมีภาพอยู่บนกำแพงไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่ฉลาดน้อยไม่ใช่เขมรขนาดคนญี่ปุ่นคนจีนเขายังกินเลยเป็นอาหารประเภทสาหร่ายราคาแพงมากเขมรคงไม่รู้จัก ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า มันจะไปดีเท่าไข่ข้าวและถั่วต้มอาหารขึ้นโต๊ะเขมรได้ยังไง สำหรับความคิดเห็นนี้น่าจะหมายถึงไข่ข้าวและถั่วต้มที่เอาไปเสิร์ฟให้สาวงามที่เข้าประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลได้กินนะครับจนต้องยกกองหนีจากเขมรมาประเทศไทยเลยทีเดียว ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไข่ผำราคาต่อกิโลกรัมแพงกว่าค่าแรงพวกคุณทั้งวันอีกนะ โดยปัจจุบันราคาผำสดที่ตลาดสี่มุมเมืองจะอยู่ที่ราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทนะครับแต่ถ้าเป็นผำอบแห้งเกรดส่งนอกจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สามหมื่น บาทครับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อาหารชนิดนี้โปรตีนชั้นดีเลยนะ เรื่องแบบนี้ควรเรียนรู้และควรหาความรู้ โพสต์แบบนี้ดูไม่ฉลาดเอาซะเลย ความคิดเห็นชาวเน็ตอีกท่านก็ได้กล่าวว่า ในขณะที่ฝรั่งกำลังตื่นเต้นซุปเปอร์ฟู้ดจากเมืองไทย ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมากโดยที่ไม่ต้องฆ่าสัตว์ เขมรก็ตื่นเต้นเช่นกัน ทำมีมออกมาด้อยค่าโดยไม่รู้ว่ามันคืออะไร ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า การศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สงสัยว่าโพสต์นี้จะมาจากคนที่เรียนวันละสองชั่วโมง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เขมรมีแต่น้ำครำเลยไม่รู้จักไข่ผำสินะ นี่คือซุปเปอร์ฟู้ดเลยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ของอร่อยนะนั่น ถ้าของไทยดังอย่ามาอยากเคลมละกัน กำแพงพร้อมแกะสลักยังล่ะ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เขมรอย่ามาเลี้ยงตามละกัน เพราะมันกำลังทำเงินดีมากๆ กินหมาต่อไปนะจ๊ะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าโง่ก็ควรอยู่เงียบๆไว้ นี่คือเหตุผลที่ชาวโลกบอกว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เดี๋ยวก็ก๊อปอีก สมองไม่เคยกินของดี นี่ถ้ากรีนคาเวียร์ดังเดี๋ยวพวกข้างบ้านก็บอกว่าอาหาร original บ้านมันอีก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า โชว์โง่อีกแล้วรู้หรือเปล่า เจ้าสิ่งนี้เรียกว่ากรีนคาเวียร์เลยด้วยซ้ำ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อย่าไปบอกเขาเลย พวกนี้ไม่มีความรู้ จ้องแต่จะก๊อปคนไทยอย่างเดียว ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ผำมีสารอาหารเช่นเหล็ก แคลเซียม และสังกะสี ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้กระดูกแข็งแรง และช่วยในการไหลเวียนโลหิต ไม่แปลกใจที่ชาวกัมพูชาที่เรียนวันละสองชั่วโมงจะไม่รู้จัก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า จะแซะประเทศไทยหัดไปดูประเทศตัวเองก่อน จะโดนจีนเวียดนามกินหมดประเทศแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่รู้จักผำ สงสัยไม่เคยกิน ไปเรียนเยอะๆหน่อยเขมร แต่เรียนไปก็เท่านั้น ไม่ฉลาดสักที ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมการศึกษาจึงสำคัญมาก เขาไปไหนต่อไหนกันแล้ว จะด้อยค่าก็ไปเรียนให้จบกศน.ก่อน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไข่ผำที่ลาวก็มีนะ มีเฉพาะในน้ำสะอาดมากๆ ที่เขมรไม่มีก็เพราะว่าน้ำสกปรก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไข่ผำตอนนี้เป็นอาหารระดับภัตตาคาร ไข่ผำจะเกิดในน้ำที่สะอาด แน่นอนว่าที่เขมรไม่มีแหล่งน้ำสะอาดพอให้เกิดไข่ผำ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า อาหารแห่งอนาคตเลยนะ พอส่งไปอวกาศเดี๋ยวก็เคลมอีก เขมรจะไปรู้อะไร วันๆกินเป็นแต่หมา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถึงว่าคนฉลาดหมดประเทศไปแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องให้การศึกษาที่ดีในเขมร ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า โอ้ พวกคุณไม่รู้จักไข่ผำหรอ พืชชนิดนี้อาจเป็นอาหารแห่งอนาคตเลยนะ ในความเป็นจริงประเทศของคุณอาจจะมีไข่ผำเหมือนกับประเทศไทย ถ้าคุณศึกษาและเข้าใจพืชชนิดนี้จริงๆ บางทีประเทศของคุณอาจจะไม่ต้องละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศอื่น การโพสต์รูปภาพนี้เพื่อเยาะเย้ยคนไทยมันไม่ work หรอก สำหรับเรา การกินพืชชนิดนี้ดีกว่าการกินสุนัขอย่างที่พวกคุณทำ และความคิดเห็นสุดท้ายกล่าวว่า ขอบคุณที่ไม่เคลมซุปเปอร์ฟู้ดตัวนี้เป็นของตัวเองนะ แล้วอย่ามากลับลำทีหลังก็แล้วกัน กลายเป็นเรื่องดีๆของไทยเฉยเลย ที่เขมรไม่รู้จักสิ่งนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวเน็ตไทยและเขมร สำหรับผำหรือไข่น้ำแอดมินเป็นคนหนึ่งที่ได้กินบ่อยๆตั้งแต่สมัยเด็ก โดยในปัจจุบันผำได้กลายเป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่หลายประเทศให้การยอมรับไปแล้ว เพราะคุณค่าทางอาหารของผำสูงมาก สำหรับแอดมินคิดว่าผำยังไม่เป็นที่รู้จักของคนไทยอย่างแพร่หลายและหากินยาก หลายคนรู้ว่าผำมีประโยชน์ แต่เอามาทำอาหารไม่เป็น แต่ถ้าใครอยากลองขอแนะนำเมนูแกงผำนะครับ อร่อยติดใจอย่างแน่นอน สำหรับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ แล้วนำมาเรียบเรียง หากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ